สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่า พี่แอนว่างไหมฮะ
ว่างค่ะ
อ่า โอเค มีเรื่องรบกวนนิดนึง อยากให้พี่แอนลองทาครีมตัวเนี้ยบนหลังมือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลองรีวิวดูว่าเนื้อครีมเป็นไง แล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
นิดเดียวนะฮะหลังมือ
แค่นี้พอไหมคะ
พอพอนั้นถือว่าเยอะไปด้วย <laughs> อ่ะลองทาดู
อืมหอมมากค่ะ
กลิ่นประมาณไหนเอ่ย พอจะอธิบายได้ไหม
อืมเหมือนน้ำหอมกลิ่นแมนแมนหน่อยผู้ชาย
อ่า sport sport
ผู้ชายสปอร์ต
โอเค แล้วเรื่องของการซึมซับของเนื้อครีมอะครับ
โอเคนะคะเนี่ยตรงนี้ขาวเลยเหมือนโลชั่นเลย
อ่า โอเค แล้วรู้ไหมว่ามันคืออะไร
อะไรคะ
มันคือครีมทาจักแร้
อ๋อ
อ่า จริงๆทาผิวบริเวณที่หมองคล้ำอะครับ
หอมค่ะ
หรือข้อพับอะไรก็ได้ที่มันจะมันจะช่วยให้ผิวเนียนขึ้น แล้วก็สว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยระงับกลิ่นด้วย
อืม
อืม ถ้าออกมาหลักร้อยอ่ะ คิดว่าขายเป็นไงบ้าง
ขายได้แน่นอนค่ะ
อ่า ระเบิดเลยเนาะ
ค่ะ